สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยปฐมนิเทศ เป็นหน่วยที่หนึ่งสำหรับการเปิดภาคเรียน ในเรื่องที่หนึ่งเราจะเรียนกันในเรื่องของการแนะนำตัวเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูแนะนำตัวเองให้เด็กๆได้รู้จักก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆทุกคน คุณครูชื่อ นางสาวมนทาทิพย์ขั้นขาม ชื่อเล่นชื่อครูฟ้า เด็กๆเรียกครูฟ้าก็ได้นะคะ เป็นครูประจำชั้นของนักเรียนอนุบาลสองค่ะ คุณครูแนะนำตัวไปแล้ว คุณครูอยากให้เด็กๆได้แนะนำตัวเอง ให้เพื่อนๆได้รู้จัก แล้วคุณครูก็อยากรู้จักเด็กๆเหมือนกันนะคะ ให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอการแนะนำตัวของตัวเอง แล้วส่งมาในกลุ่มไลน์ของอนุบาลสองด้วยนะคะ ในเรื่องที่สองเราจะมาเรียนกันถึงเรื่องของใช้ประจำตัว ซึ่งของใช้ประจำตัวนั้นก็จะต้องมีของใครของคนนั้น ใช้ร่วมกับเพื่อนไม่ได้เด็ดขาด ยิ่งในตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาดแล้ว เราต้องระวังตัวเองเป็นพิเศษ โดยการมีของใช้ประจำตัว เมื่อทั้งอยู่ที่บ้านแล้วก็มาโรงเรียน อันดับแรกเป็นแก้วน้ำ แก้วน้ำเป็นสิ่งสำคัญ เพราะสัมผัสกับปากเราโดยตรง เราจะต้องมีแก้วน้ำเป็นแก้วประจำตัวของตัวเอง เราไปกินกับเพื่อนก็ไม่ได้ เพื่อนมากินกับเราก็ไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาเป็นแปรงสีฟัน ยาสีฟัน เป็นสิ่งที่อยู่ในช่องปากของเรา ซึ่งสัมผัสกับตัวเราโดยตรง เพราะฉะนั้นเราต้องมีของใครของคนนั้น ห้ามไปแปรงกับเพื่อน แล้วเพื่อนก็ห้ามมาแปรงกับเราเด็ดขาด ต่อมาเป็นที่นอน ที่นอนนี่ก็สำคัญนะคะ เพราะเราใช้ตัวเองสัมผัสกับที่นอนโดยตรง เราต้องมีเป็นของคนของใครของคนนั้น ห้ามใช้ของเพื่อนเด็ดขาด ซึ่งเวลาเรามาโรงเรียนเราจะไปนอนเบียดกับเพื่อนก็ไม่ได้นะคะ ต่อมาเป็นกระเป๋านักเรียน ซึ่งเป็นของใช้ประจำตัวอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องใส่หนังสือใส่ดินสอในการมาโรงเรียน แล้วก็มีกลับไปที่บ้านด้วย ต่อมาเป็นรองเท้า รองเท้านักเรียนของผู้ชายของผู้หญิงก็ไม่เหมือนกัน เท้าเราขนาดแล้วก็ไซส์ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีเป็นของใครของคนนั้นนั่นเองค่ะ ต่อมาในเรื่องที่สาม เมื่อเรามาโรงเรียนแล้ว เราก็จะต้องเข้าห้องน้ำในการปัสสาวะอุจจาระ เวลาเราเข้าห้องน้ำ เราก็ควรรักษาความสะอาด ไม่ควรเอาเศษดิน หรือเอาไม้เอาอะไรไปใส่ในโถชักโครกเด็ดขาดนะคะเด็กๆ เมื่อเราเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวของเราเสร็จแล้วออกมา เราก็ต้องล้างมือให้สะอาด อย่าให้มีสิ่งสกปรกติดมาที่มือเราเด็ดขาด การล้างมือเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะเด็กๆ ต่อมาเรื่องที่สี่ที่เราจะเรียนกันในวันที่สี่เป็นการเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อย เมื่อเรามาโรงเรียนมาเรียนมาเล่นแล้ว เราก็ควรเก็บของเล่นให้เข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ การเก็บของเล่นเข้าที่เป็นการอยู่ร่วมกันในสังคมที่ดี แล้วก็เป็นการมีระเบียบวินัยของตัวเองด้วย เมื่อเราเก็บของเล่นเข้าที่เข้าตะกร้า เข้าชั้นของเล่นเรียบร้อยแล้ว ห้องของเราก็จะสะอาดเรียบร้อย ใครๆก็จะชื่นชมเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาในเรื่องที่ห้า เมื่อเรามาเรียน เราเล่นร่วมกับเพื่อนแล้ว เราก็ต้องรับประทานอาหารร่วมกับเพื่อน แต่การรับประทานอาหารร่วมกับเพื่อนนั้น เด็กๆ เวลาอมข้าวอยู่ในปาก หรือมีเศษอาหารอยู่ในปาก เราจะพูดได้ไหมคะ เด็กๆลองตอบครูฟ้าหน่อย อ่า เราพูดไม่ได้ เดี๋ยวข้าวจะกระเด็นไปติดเพื่อน เพราะฉะนั้นเวลารับประทานอาหารห้ามพูดเด็ดขาด แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราพูดไปด้วย รับประทานอาหารไปด้วย จะทำให้เราสำลักข้าว ข้าวจะติดคอของเรานั่นเอง เราก็จะต้องไปหาหมอ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆไม่อยากไปหาหมอ ต้องระวังเลยค่ะ เวลารับประทานอาหารห้ามพูดโดยเด็ดขาด ต่อมาการรับประทานอาหารในสถานการณ์โควิดนี้สำคัญมากๆเลยค่ะเด็กๆ เราต้องเว้นระยะห่างในการรับประทานอาหาร เพราะในการรับประทานอาหารนั้นเราจะต้องเปิดแมส ถ้าเราเปิดแมสแล้วเราไปนั่งใกล้เพื่อน เพื่อนติดเชื้อหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นเราต้องมีระยะห่างของตัวเอง แล้วก็เว้นระยะห่างกับเพื่อน เวลาที่เราเปิดแมสรับประทานอาหารด้วยค่ะ อ่าเราเรียนกันมาครบ ห้า วัน ห้า เรื่องแล้วในหน่วยปฐมนิเทศ ครูฟ้าขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจฟัง แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอของตัวเองส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ